สี่แสนสามเดือน
อันนี้เจ๊ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้สี่แสนสามหมื่นนี่สี่แสนสามเดือนคือ
สี่แสนอยู่ได้สามเดือน
อันนี้เจ๊งใช่ไหม
ทุกวันนี้ทุกวันนี้สวนอาหารเป็นสวนหญ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ยังถามว่าเจ๊งใช่ไหมไม่น่าขยี้ขยี้เขา
เหลือทุนก้อนสุดท้ายไปเปิดท้ายเป็นไง
เปิดท้าย
เอาไปเปิดท้ายขายของอีก
ขายกระทั่งรถ
เฮ้ย
สุดวิสัย
เอาไปเปิดท้ายแล้วไปทำอะไรอีก
เปิดท้ายไปทำอะไรอีก
รู้สึกจะเป็นช่วง
ก๋วยเตี๋ยวไง
ก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไก่
โอ้โหกิจการเกี่ยวข้องกันมากเลย
แม่กิม
แม่กิมนี่น้องชายผม
กิโลกิโล
กิโลสองรามอินทราขายวันได้สี่ห้าหมื่นผมเอามั่งผมมาเปิดแถวไอ้
แม่อะไร
ผมก็แม่กิมสาขาสอง
เราเรารู้จักกับเขาเหรอ
เป็นน้องชายผม
น้อง
เปิดร้านวันแรกไม่รู้ไก่โต้งที่ไหนหลงมาหน้าร้านขันกูเลย
ขันว่า
เจ๊งแล้ว
ไก่ขันตลกว่ะ
ไอ้ที่ไอ้ที่ผมว่าคนเนี่ยนะบุญวาสนาเนี่ยมันแข่งกันไม่ได้สูตรเดียวกันแม่คนเดียวกันน้องขายน้องขายอยู่กิโลสองรามอินทราทุกวันยังดังอยู่เลย
ไม่แล้วคุณไปขายกิโลอะไร
ผมผมลืมนับเถากิโลแต่รู้ว่ามันอยู่ซอย
พี่เขาใจไอ้นั่นอยู่กิโลสองพี่ต้องไปอยู่กิโลหนึ่งคนมันมาทางนี้
ไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวกับไก่ไก่ที่ไปร้านน้องแกคนละตัวมันคัน
รวยแน่
ผมก็เห็นเขาสภาพเขาตอนหลังๆเนี่ยเริ่มยุบร้านไก่ตัวเองแล้วไปขายน้ำอยู่ในร้านน้องแล้วเออแล้วก็ดู
สุดท้ายก็เลยเอามาอยู่คณะ
ก็ไม่รู้นะเขาโทรมาเขามีชุดตำรวจที่เหลืออยู่โทรมาหาผมว่าจิ้มเดี๋ยวพี่จะเอาชุดตำรวจมาให้ผมมีความรู้สึกว่าโทรมาจีบหรือเปล่า
แต่ตอนที่ให้ครั้งแรกไม่ได้คิดหวังจะไปอยู่
เออ
มี
เขาเขาจะ
มีตลกดังๆชวนผมไปอยู่ผมไม่ไปอยู่
ใช่มีคณะอะไรบ้างไม่ไป
คณะตะช่างทอง
ใครใครมา
สามเหรียญ
เอาแต่คณะแรกเลย
เดี๋ยวเอาตะช่างทองก่อน
มันใครใครเป็นหัวหน้า
ผมยังไม่รู้ว่ามันเป็นใครตะช่างทอง
จริงเหรอ
คณะตาช่างทอง
ตะช่างทองสามเหรียญสมกง
เคยเจอคณะหมีภูเปล่า
แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เลยมีความรู้สึกเขาโทรมาจีบเราหรือเปล่าเขามีชุดตำรวจที่แต่งเป็นตำรวจอยู่เขามาให้ชวนชื่นใช้เราก็ลืมเลยมีสมาชิกอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้เอามาอยู่ในชวนชื่นก็เลยโทรไปชวนเขาโทรไปชวนนะเออพี่แอนเรามีความรู้สึกว่าเออพี่แอนนู่นนี่อะไรไหมมาได้ไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ
นี่เขาบอกเขาบอกแล้ว
ไว้ฟอร์มไว้ฟอร์ม
อะไรนะไอ้วงอะไรนะ
ตาช่างทองรออยู่
ช่างทองรออยู่
พี่จิ้มในนี้ใครมาหลังสุดในนี้
ดูนะ
อันนี้มาหลังสุด
อ่าโอเค
แล้วกระทั่งงานก็มาหลังสุดเวลานัดทำงานทำงาน
อันนั้นเขาเรียกมาสาย
ไม่ไม่พี่จริงๆมันไม่สายไง
บอกเข้าไป
แต่ว่าพวกพี่มากันก่อน
เออ
ถ้ามาพร้อมกันเนี่ยผมไม่สาย
มาสายเป็นเรื่องของพี่ตุ้มตามเชิญยิ้ม
อ๋อ
พี่นาเคยมีแบบว่าเขาเขาเรียกไปงานแล้วเราไม่ว่าง
ตอนนี้เต็มๆคือ
มีไหมเคยมีแบบไม่ว่างไหม
คิวผมมาหลับตาจิ้มเป็นโดน
โดนงานเหรอ
งานเยอะไหม
ว่างทุกว่างตลอด
แหมตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรที่เป็นโดน
เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้เดินไปไหลไม่เท่ากัน
ไหลไม่เท่ากันแล้วส่วนใหญ่ก็จะไปเจองานแบบเพราะนี้เขาขยันรับงานบุญ เวลาเล่นเสร็จเจ้าภาพเดินมาเอาแล้วต้องซองต้องเป็นซองแน่มาถึงเจ้าภาพเฮ้ยขอบใจมากไหม
ไหลสุด
แล้วบางที
เดือนทุกวันนี้
แล้วบางทีเจ้าภาพให้นะ
ให้ให้ให้
ซองหนาปึกเลยเราก็ลุ้นเอาสิวะจิ้มเอาเอาเอาจิ้มไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาเอาเอา หน้าใหญ่อยู่คนเดียวผมก็แห้งแกรกอยู่บ้าน
ถ้าเราไปอยู่อะไรทองเลยอะไรทองทองนี่เรารวยไปแล้ว
ทองทองมันงกอะไรก็ได้สี่ห้าร้อยเอาหมดอะ
จริงป่ะเรารู้จักหัวหน้าไปแล้วเหรอ
ความจำจำเสียงได้
มีจำเสียงได้
มันจะเอาผมไปเป็นหัวหน้า
อะไรวะ
นี่
ขนาดขนาดตัวผมเองผมยังไม่รู้ว่าผมเป็นใคร มันยังจะเอาผมเป็นหัวหน้า แค่คิดบอกว่า ไม่ต้องพีนบัตรแค่คิดเนี่ยก็ไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่ไม่รอด
เอางี้ดีกว่าวันนี้เป็นครอบครัวชวนชื่นนะครับคุณพ่อดมนี่ได้สอนอะไรแต่ละคนสอนเน้นเรื่องอะไรฮะ
ก็
พ่อสอนป่ะ
เน้น
ต้องสอน
คือเน้นให้ทำความดีแค่นั้นนะไม่ได้สอนอะไรเลย
เขาจะสอนว่า
จะพี่จะถามเรื่องอะไรพี่จะถามกว้าง
ไม่ก็บอกคุณพ่อนี่สอนสอน
แนวทาง
แนวทางชีวิตของ
พ่อก็จะสอนให้ทำความดีทำความดีคนแต่อย่าทำเหมือนพ่อ
ทำอย่างที่พ่อสอนแต่อย่าทำอย่างที่พ่อทำ
แนวทางที่พ่อวางไว้กับชวนชื่นนี่ก็คือต้องมาตรฐานเวลาขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวหรือว่าการเล่นอะไรเนี่ยอย่าดูถูกคนดูเพราะฉะนั้นคนมากคนน้อยเนี่ยเล่นให้เหมือนกันมีความสนุกเล่นให้ให้ทุกคนดูไม่ใช่ว่าคนมากเล่นอย่างนั้นคนน้อยเล่นอย่างนี้แล้วก็หน้าเวทีเนี่ยไม่ไม่ให้เล่นแบบสกปรก
แล้ว
ให้แต่งตัวสะอาดแล้วเล่นให้ขำเอาเอาไปแต่งตัว
ไม่คุณจิ้มแต่ว่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องซ้อมไหมต้องซ้อมไหม
ซ้อมมาซ้อม
ทุกวันไหม
ทุกครั้งที่มานี่ที่มาแค่นี้ก็ต้องซ้อมก่อนจะเล่นอะไรเงี้ยเพื่อ
ต้องมีการเตรียมมีการอะไรกันว่าล็อกมันต้องเป็นประมาณนี้
ไปงานแบบไหนเนี่ยเราก็ต้องเตรียมแล้วเสื้อผ้าสีสันแบบนั้นแบบนี้
มีการแยก character ไหมแต่ละคนควรจะเล่นแนวไหน
เขาเขาจะเน้นสีสันต่อเมื่อชุดเขามีแล้วเขามีสีไหนเขาจะบอกสีนั้น พวกเราไม่มี ก็
วิ่งตะเวนหาซื้อ
โอ้
ใช่ใช่
เขาจะเอาเขาจะเอาสีเขาเป็นหลัก แล้วบางทีบอกบ่ายโมงเลยเย็นจะเล่นแล้ววิ่งกันพลาดเลยหาซื้อ
ไปหาซื้อเสื้อผ้า
เราเราเคืองไหมเราเคือง
ความในใจเลยนะเนี่ย
เราเคืองแต่เราไม่พูดไง
ไอ้ที่พูดเนี่ยที่พูดเนี่ยเป็นมุก
เรื่องจริง